ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่าน พอเราอายุล่วงเข้าเลขสามเลขสี่ งานมันไม่ได้เป็นแค่ที่หาเงินเลี้ยงปากท้องอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นชีวิตของเราไปแล้ว เราตื่นเช้ามา สิ่งแรกที่คิดถึงก็คืองาน เราใช้เวลา แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน จ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ และที่สำคัญกว่านั้น คือการจ้องหน้าคนที่นั่งอยู่ข้างๆเรา คนที่เราเรียกว่าเพื่อนร่วมงาน โยมลองนับดูสิ เผลอๆเราใช้เวลากับคนเหล่านี้ มากกว่าที่เราใช้เวลากับพ่อแม่หรือลูกเมียที่บ้านเสียอีก แต่ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน มันช่างเปราะบางเหลือเกิน มันมีความคาดหวัง มันมีการเมือง มันมีการแข่งขัน มันมีตัวชี้วัด มันมีอัตตา หรือตัวกูของกู ซ่อนอยู่เต็มไปหมด เช้านี้ยังยิ้มให้กันดีๆ บ่ายมาแทงข้างหลังกันซะแล้ว ต่อหน้าชมเราว่าเก่ง ลับหลัง เอาเราไปนินทาเสียเสียหายหาย เราทุ่มเททำงานแทบตาย เขาคว้าเอาผลงานไปเป็นของตัวเองหน้าตาเฉย จนหลายครั้ง ออฟฟิศที่ควรจะเป็นที่สร้างสรรค์ มันกลับกลายเป็นสมรภูมิที่เราต้องคอยหวาดระแวง ต้องคอยสวมหน้ากากเข้าหากัน จนเราเหนื่อยล้าและรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งๆที่มีคนอยู่รอบตัวเต็มไปหมด นี่คือความทุกข์ของคนวัยทำงาน เป็นความทุกข์ที่ละเอียดอ่อน ที่มันบั่นทอนเราทุกวัน แต่โยมเชื่อหลวงตาไหม ว่าในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ท่านไม่ได้สอนให้เราหนีโลก ท่านไม่ได้สอนให้เราเกลียดสังคม แต่ท่านสอนให้เราเปลี่ยนโลกด้วยการเปลี่ยนตัวเราเอง ท่านสอนว่าเราสามารถยกระดับความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย และเต็มไปด้วยผลประโยชน์นี้ ให้กลายเป็นสิ่งที่ประเสริฐและงดงามที่สุด นั่นคือการเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานให้กลายเป็นกัลยาณมิตร แล้วคำว่ากัลยาณมิตรคืออะไร มันไม่ใช่แค่เพื่อน แต่มันคือมิตรผู้ประเสริฐ คือคนที่จะไม่พาเราไปกินเหล้าเมายา แต่คือคนที่จะคอยเตือนสติเราเมื่อเรากำลังจะทำผิด คือคนที่จะชื่นชมเราจากใจจริงเมื่อเราทำดี คือคนที่จะสนับสนุนให้เราเติบโต ไม่ใช่แค่ในหน้าที่การงาน แต่เติบโตทางจิตวิญญาณ วันนี้หลวงตาจะมาชวนโยมมาสร้างความสัมพันธ์ที่ประเสริฐแบบนี้ ท่ามกลางดงหอกดงดาบของการแข่งขันได้อย่างไร ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีสร้าง เราต้องเข้าใจอุปสรรคก่อน ทำไมในออฟฟิศมันถึงมีแต่การชิงดีชิงเด่น แต่หาความจริงใจได้ยากเย็นนัก หลวงตามองว่ามันมีมารตัวสำคัญสำคัญอยู่สามตัว ที่คอยขวางเราอยู่ มารตัวที่หนึ่ง อัตตาหรืออีโก้ การสวมหน้ากากใส่กัน ในวัย สามสิบ ขึ้น เราเริ่มมีหัวโขนที่ต้องสวม ตำแหน่งผู้จัดการ ซีเนียร์ ผู้เชี่ยวชาญ หน้ากากเหล่านี้มันทำให้เรากลัวเสียฟอร์ม เรากลัวที่จะแสดงความอ่อนแอ เรากลัวที่จะเอ่ยคำว่าไม่รู้หรือขอโทษ เรากลัวที่จะเป็นรองคนอื่น เมื่อทุกคนต่างสวมหน้ากากเข้าหากัน มันก็ไม่มีทางที่จะเกิดความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ มีแต่หัวโขนที่คุยกับหัวโขน มารตัวที่สอง อิจฉา หรือยาพิษแห่งการเปรียบเทียบ ระบบของออฟฟิศมันถูกสร้างมาเพื่อการแข่งขัน ใครได้โบนัสเยอะกว่า ใครได้เลื่อนขั้นก่อน สิ่งเหล่านี้คือเชื้อไพลชั้นดีที่สุมให้เกิดความอิจฉาริษยา มันยากนะโยมที่จะยินดีกับเพื่อนที่นั่งข้างๆ เมื่อเขาได้ในสิ่งที่เราอยากได้ และเมื่อความอิจฉามันเกิดขึ้น ความเป็นกัลยาณมิตรมันก็ตายทันที มารตัวที่สาม วิบากกรรมหรือหนี้เก่าที่ต้องชดใช้ อันนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง บางครั้งคนที่เรารู้สึกเหม็นขี้หน้าที่สุดในออฟฟิศ คนที่คอยขัดขาเราตลอด มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของชาตินี้ แต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขามาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน เขามาเพื่อทวงหนี้เก่าที่เราเคยสร้างไว้ เมื่อเราเจอคนประเภทนี้ ต่อให้เราพยายามดีแค่ไหน มันก็ยากที่จะเป็นมิตร เพราะแรงกรรมมันดึงดูดให้เราต้องมาขัดแย้งกัน เดี๋ยวหลวงตาจะขอยกเรื่องราวในสมัยพุทธกาลว่า มีพระภิกษุสองรูปที่บวชอยู่ด้วยกัน รูปหนึ่งขยันมาก อีกรูปหนึ่งขี้เกียจมาก พระรูปที่ขยันก็มักจะไปต่อว่าพระรูปที่ขี้เกียจอยู่เสมอ ท่านบวชมาทำไม เอาแต่ฉันแล้วก็นอน พระรูปที่ขี้เกียจก็โกรธ ท่านจะมายุ่งอะไรกับเรา ทั้งสองรูปทะเลาะกันจนเรื่องไปถึงพระพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าได้ทะเลาะกันเลย เพราะแม้แต่ในอดีตชาติ พวกเธอก็เคยเป็นอย่างนี้มาแล้ว พระองค์เล่าว่าในอดีตพระสองรูปนี้เคยเกิดเป็นลิงตัวหนึ่งกับเต่าตัวหนึ่ง ลิงตัวนั้นซุกซนมาก ชอบไปกระโดดเล่นบนกระดองเต่า ส่วนเต่าก็รำคาญ ได้แต่คิดในใจว่า เมื่อไหร่ลิงตัวนี้จะไปให้พ้นพ้น เห็นไหมโยม สัญญาแห่งความรำคาญ ความไม่ชอบหน้า มันข้ามภพข้ามชาติมา เมื่อเรารู้แล้วว่าอุปสรรคมันมีทั้งจากอัตตาของเราเอง จากการแข่งขัน และจากกรรมเก่า คำถามคือ แล้วเราจะสร้างบุญใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้อย่างไร
พระพุทธองค์ได้ประทานเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการซื้อใจและสร้างมิตร เครื่องมือนี้เรียกว่า สังคหวัตถุสี่ หรือธรรมะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน ข้อที่หนึ่ง ทาน คือการให้สิ่งที่คนอื่นต้องการ เช่นการให้วิชา สอนงานรุ่นน้อง แบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่กลัวว่าเขาจะมาเก่งกว่าเรา นี่คือการสร้างบารมี การให้อภัย นี่คือสุดยอดของทาน เมื่อเพื่อนทำพลาด เมื่อเขาเข้าใจเราผิด การไม่ถือโทษโกรธเคือง คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ข้อที่สอง ปิยวาจา วาจาอันเป็นที่รัก นี่คือยาแก้พิษของการนินทาและการเมืองในออฟฟิศ เช่นการไม่นินทา ข้อนี้สำคัญที่สุด เมื่อวงสนทนาเริ่มพูดถึงคนที่สามในแง่ลบ เราจงนิ่งหรือเปลี่ยนเรื่อง แค่นี้เราก็กลายเป็นคนที่ปลอดภัยที่สุดในออฟฟิศแล้ว การติเพื่อก่อ เราควรติที่การกระทำไม่ใช่ด่าที่ตัวคน งานชิ้นนี้ดีมากเลยนะ แต่ถ้าเราปรับตรงนี้อีกนิด มันจะสุดยอดไปเลย นี่คือคำพูดที่สร้างมิตร การชื่นชมจากใจจริง เห็นใครทำดีจงชม ชมต่อหน้าเขาและชมลับหลังเขา เมื่อเช้าคุณพรีเซนต์ได้ดีมากเลยนะ เราได้เรียนรู้เยอะเลย ข้อที่สาม อัตถจริยา การทำตัวให้เป็นประโยชน์ นี่คือการลงมือทำ เห็นเพื่อนร่วมงานกำลังจมกองเอกสาร ทั้งๆที่ไม่ใช่งานของเรา แต่ถ้าเราพอมีเวลา การเดินเข้าไปถามว่ามีอะไรให้เราช่วยไหม ประโยคสั้นๆนี้มันสร้างสะพานทองคำในใจคนได้เลย การเป็นผู้ฟังที่ดี ในวันที่เพื่อนมีปัญหาชีวิต เขาอาจจะไม่ได้ต้องการคำแนะนำ เขาแค่ต้องการใครสักคนที่นั่งฟังเขาเงียบๆ โดยไม่ตัดสิน นี่คืออัตถจริยาที่ใช้หูและหัวใจทำงาน ข้อที่สี่ สมานตตา การวางตัวสม่ำเสมอ นี่คือกาวที่เชื่อมทั้งสามข้อแรกเข้าด้วยกัน ในวัยทำงาน ความมั่นคงทางอารมณ์คือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด จงเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย ไม่ใช่ดีกับคนนี้ ร้ายกับอีกคน ไม่ใช่ต่อหน้าเจ้านายทำอย่าง ลับหลังทำอีกอย่าง คนที่เสมอต้นเสมอปลายคือคนที่น่าไว้ใจ และความไว้ใจคือรากฐานของความเป็นกัลยาณมิตร โยมเอ๋ย เมื่อโยมเริ่มเป็นกัลยาณมิตรด้วยการใช้สังคหวัตถุสี่ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น โยมกำลังสร้างเหตุใหม่ ทานของโยมจะไปละลายความอิจฉา ปิยวาจาของโยมจะไปสลายการนินทา อัตถจริยาของโยมจะไปลบล้างการแข่งขัน สมานัตตาของโยมจะไปทลายหน้ากากและอัตตา ออฟฟิศที่เคยเป็นสมรภูมิจะค่อยๆกลายเป็นสังฆะ แล้วสังฆะในที่นี้หลวงตาหมายถึงหมู่คณะของผู้ประพฤติดี เป็นสถานที่ที่ผู้คนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ที่ที่เราไปทำงาน ไม่ใช่เพื่อสู้กับใคร แต่เพื่อสร้างอะไรร่วมกัน หลวงตาจะบอกบทเรียนสุดท้าย ซึ่งเป็นบทเรียนสำหรับผู้ใหญ่เช่นโยมนะ บางครั้งกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดก็มาในร่างของศัตรูที่เลวร้ายที่สุด คนอื่นเขาอาจจะมาสอนเราเรื่องการทำงาน แต่คนคนนี้เขาถูกกรรมจัดสรรมาเพื่อสอนบทเรียนทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งที่สุดให้เรา เขามาสอนให้เรารู้จักความอดทนที่แท้จริง เขามาสอนให้เรารู้จักเมตตาที่แท้จริง เขามาสอนให้เรารู้จักอภัยทานที่แท้จริง เขาคือกระดาษทรายเบอร์หยาบที่สุดที่มาขัดเกลาอัตตาของเรา ถ้าเราผ่านบททดสอบจากเขาไปได้ จิตใจของเราจะแข็งแกร่งและงดงามขึ้นอย่างก้าวกระโดด ดังนั้นจงขอบคุณเขาในใจที่มาเป็นครูให้เรา และจงตั้งจิตอโหสิกรรม เพื่อปิดบัญชีหนี้ก้อนนี้ให้จบสิ้นกันในชาตินี้ สุดท้ายนี้ หลวงตาขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า จงเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานให้เป็นกัลยาณมิตร จงเปลี่ยนที่ทำงานให้เป็นที่สร้างบารมี เพราะเมื่อวันสุดท้ายที่เราต้องเก็บของออกจากออฟฟิศนี้ไป ตำแหน่ง เงินเดือน หรือหัวโขน เราเอาไปไม่ได้สักอย่าง สิ่งเดียวที่เราจะเอาติดตัวไปได้ก็คือบุญที่เกิดจากการช่วยเหลือเกื้อกูล และใจที่สงบสุข เพราะเราได้สร้างมิตร และไม่เคยคิดสร้างศัตรู นั่นแหละคือกำไรที่แท้จริงของการทำงาน เจริญพร